เป็นร้านอาหารป่าที่อร่อยมาก แล้วเจ้าของก็แบบขี้เมาบ้าๆบอๆว่าตอนนี้อาหารป่าในเมืองไทยน้อยร้านมากพี่จำไม่ได้ด้วยว่าร้านไหนมีถึงขั้นมิชลินไกด์นะ
น่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องแกงเราวัตถุดิบเราด้วยครับที่ทำให้มันได้มิชลินไกด์มา
ก่อนเรากินเนี่ยตอนนี้มันมีโปรพิเศษก็คือ6จานโปรสุดคุ้มเฮ้ย
ทำที่ไม่อยู่แล้วบอกเลย ดี
เคยอยู่ห้องแถวมาก่อนก็พ่อแม่เหมือนหนีไปเที่ยวแล้วปิดร้านเสาร์อาทิตย์อ่ะเขาเลยเข้าครัวเอง
เราเป็นคนเกเรมากครับไม่เรียนครับเราเริ่มเข้าหน้าใครไม่ได้ครับทุกคนก็กลัวเราครับแอนตี้เราโดยว่าสังคมอะครับ ที่ถามว่าจุดเปลี่ยนมันคือที่เรามั่นใจทำอาหารเหตุการณ์นั้นเลยครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำอาหารปุ๊บลูกค้าที่มากินอ่ะไม่รู้ว่าเราเป็นคนทำคิดว่าแม่เราเป็นคนทำซึมซับสิ่งต่างๆที่แม่เราสอนมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยแต่ที่เราไม่มั่นใจอ่ะลูกค้าบอกเฮ้ยน้องอร่อยขอใส่ถุงเพิ่มนะเราก็เริ่มมาจับจุดตัวเองว่านี่แหละ ทางของเรา
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
คือตอนนี้รายการของเราวันเสาร์พี่จะพยายามเอาพวกแบบเทปแบบต่างประเทศลุยอเมซอนลุยรัสเซียลงส่วนวันพุธเนี่ยอาจจะเป็นตะลุยหาร้านอาหารแบบบ้านๆที่อร่อย แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้โด่งดังอะไรมาก เป็นร้านที่ทุกครั้งที่เรามาหาพี่บอลที่นครปฐมเนี่ยเราจะกินที่นี่ทุกครั้งนะครับเป็นร้านอาหารป่าที่อร่อยมาก แล้วเจ้าของก็แบบขี้เมาบ้าๆบอๆจากเด็กคนหนึ่งที่เคยอยู่ห้องแถวมาก่อนก็พ่อแม่เหมือนหนีไปเที่ยวแล้วปิดร้านเสาร์อาทิตย์อ่ะเขาเลยเข้าครัวเองทำอาหาร หลังจากนั้นกลับมาเนี่ยลูกค้าติดฝีมือของลูกอ่ะจนเนี่ยซื้อที่เปิดโรงแรมได้อ่ะ
ไม่ใช่
จากเด็กที่แบบเรียนไม่จบเกเรไม่เอาไหน แต่ด้วยรสชาติรสมือเขาเนี่ยทำให้เขาสร้างอาณาจักรนี้มานี่คือร้าน ลุงลอย
สวัสดีครับ
แต่ว่ายังไม่ได้มิชลินจริงยังไม่ สวัสดีครับพี่กา
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้มีเมนูอะไรบ้างพี่กา
มีสัก6-7 เมนูมั้งวันนี้
เอาแบบของขึ้นชื่อของร้านนี้มีอะไรบ้างพี่กา
น้ำแข็งโซดาพี่
บอกแล้ว
มีปลาช่อนเผา หมูป่าผัดเผ็ดที่เป็นมิชลินนะครับแล้วก็มีปลาคังสมมติเป็นปลาคัง
ปลาคังเนี่ยมีสูตรพิเศษเลยคือเอามาปุ๊บพี่กาจะแบบกรรมวิธีเป็นยังไงนะ
โบดน้ำแข็งเพื่อให้มันคลายเมือกก่อนแล้วก็มาแล่เก็บเพราะปลาบางชนิดมันเก็บไม่เหมือนกัน
โอเคไปลุยเลยครับ
แม่เป็นคนชอบเที่ยวครับจะมีกลุ่มเพื่อนเขาครับสมัยก่อนนะไปกินอาหารตามเมืองกาญนู่นนี่นั่นครับหลายที่ครับแล้วก็จนกลับมาเปิดร้านเป็นของตัวเองครับด้วยความชื่นชอบจากแม่ก่อนครับก็ใช้ชื่ออากงอากงก็เป็นพ่อของแม่ทำผิดทำถูกมาเรื่อยๆจนได้สูตรอาหารที่เห็นในทุกวันนี้ครับส่วนผมก็เริ่มทำตอนหลังจากจบม.6 ครับเราก็อยู่กับเขามาตลอดหลายๆปีที่ช่วยเป็นลูกมือให้แม่ครับร้านนี้เปิดมาตั้งแต่30 กว่าปีครับ เริ่มมาคุมจริงๆประมาณ 25-26 แล้วครับ เราเป็นคนเกเรมากครับไม่เรียนครับแล้วก็แม่พูดอะไรก็เราก็สุดแทงสวนตลอดเลยครับอุ้มมาอุ้มกลับเลี้ยงเฮียดีกว่าครับคนที่เรารู้สึกว่าเราเคยพบเจอเขาบ่อยๆเขาไม่ต้อนรับเราครับเราเริ่มเข้าหน้าใครไม่ได้ครับทุกคนก็กลัวเราครับกลัวว่าเราเป็นคนไม่ดีแล้วก็แอนตี้เราโดยว่าสังคมอะครับ แม่ไปเมืองกาญไปเอาของไปเที่ยวด้วยครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าเราร้อยวิชาไม่อยากลองเลยเว้ยเปิดเลยเราแทงสวนเราชอบแทงสวนครับที่ถามว่าจุดเปลี่ยนอ่ะมันคือที่เรามั่นใจทำอาหารจน turn เชฟได้เพราะว่าเหตุการณ์นั้นเลยครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำอาหารปุ๊บลูกค้าที่มากินอ่ะไม่รู้ว่าเราเป็นคนทำคิดว่าแม่เราเป็นคนทำจริง ๆ แล้วเฮ้ยเราทำได้ดิเราอยู่กับมันมาพอสมควรแล้วอ่ะซึมซับสิ่งต่างๆที่แม่เราสอนมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยเราต้องบอกว่าวันนี้เราขอบคุณแม่เรามากๆที่เขาพยายามจะสอนทางอ้อมเราอ่ะให้เรารู้ว่าอันนี้คืออาชีพหนึ่งนะจากที่เราไม่มั่นใจอ่ะลูกค้าบอกเฮ้ยน้องอร่อยขอใส่ถุงเพิ่มนะเราก็เริ่มมาจับจุดเองว่านี่แหละ ทางของเรา
เฮ้ยอย่าเก่งนี่พี่กาอย่าเก่งนี่รออยู่แล้ว
โอ้โหวันนี้ก็ตั้งใจว่าอยากจะหล่อหน่อยหนึ่ง
โดนเบรก
โดนไม่อะไรนะพี่บอล
นี่เจ็บมาก่อนคือรายการนี้ต้องยังไงพี่บอล
ทรงแบบว่าแบบนี้
<laughs> สมอย่างนี้เลยอะ
กูรู้พวกมึงชอบแต่กูเซ็ตผมน้ำเหี้ยใส่แว่นดำทำไมโถหล่อไปไม่ได้อีกนะ
ต้องแบบเมาๆติดดินติดเดนต้องบ้าๆบอๆพี่กาเนี่ยพี่ว่า FC น่าจะชอบนะอ่ะทุกคนนี่ก็คืออาหารนะครับอาหารป่าซึ่งพี่ว่าตอนนี้อาหารป่าในเมืองไทยน้อยร้านมากพี่จำไม่ได้ด้วยว่าร้านไหนมีถึงขั้นมิชลินไกด์นะแต่ที่นี่ก็มีนะครับก่อนเรากินเนี่ยตอนนี้มันมีโปรพิเศษก็คือ6จานโปรสุดคุ้มเท่าไหร่
989 บาท ตาลอยเลย
มีอะไรบ้างครับโปรสุดคุ้ม
มีปลาคังต้มแซ่บครับมีทอดมันปลากายครับก็ปลากระพงทอดน้ำปลาครับแล้วก็มีปลาบึกผัดชาครับก็มีแกงคั่วขมครับแล้วก็มีมะระหวานผัดไข่ครับผม
6อย่างเนี่ยมาทั้งครอบครัวทั้งเซ็ตแบงค์เทามีทอนนะครับใครชอบของเผาโปรคู่เพื่อนซีใช่ไหม
ใช่พี่ เพื่อนรักเพื่อนรักพี่
โปรเพื่อนรัก
โอ้ยเพื่อนรัก
แล้วธรรมดาอยากเปลี่ยนเป็นอะไรนะ
เป็นโปรชำระกิจ
ทำไม
มันเผาไปพี่
อ๋อ สองเผานี่ปกติกุ้งอย่างนี้650แล้วนะ
ใช่ครับพี่
แล้วก็ปลาเท่าไหร่นะครับ
320 บาท
แต่รวมกันเหลือ
850พี่ก็ส่งไวเกินโอ้โหไม่ถึงให้นึกก่อน
แล้วเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันด้วย finale คือ 2 เมนูที่ทางมิชลินเนี่ยให้เป็น recommend นะครับเป็นมิชลินไกด์นั่นก็คือผัดเผ็ดหมูป่ากับปลากดคังทอดราดน้ำปลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอเคอะมาเราเริ่มกันก่อนธรรมดาแล้วปกติอย่างพี่บอลมาที่นี่คือเมนูที่โปรดปรานที่สุดคืออะไร
หมูป่าครับ
เราเริ่มด้วยไฮไลท์ก่อนเลยนะฝรั่งตอนเขามาชิมนี่คือเขากินไหวอ่ะ
อันนี้คือผมอ่ะก็สงสัยอยู่เหมือนกันครับพี่เขาเอาอะไรมาตัดสินนะพี่นึกออกไหม
มึงเอาเหี้ยอะไรมาตัดสินมึงเป็นฝรั่งเฮ้ย
<laughs> ผมก็ ก็เป็นใช่ครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องแกงเราแล้วก็วัตถุดิบเราด้วยครับที่ทำให้มันได้มิชลินไกด์มา
คนเนี่ยของมือป่า เสน่ห์เขาอยู่ตัวหนังก็เนี่ยคือแบบจะกรอบกรึบๆเลยนะสู้ฟันหน่อยๆแล้วก็รสชาติของเครื่องแกงนี่คือเผ็ดจัดจ้านมากนะครับผม
ที่นี่เขาใช้เครื่องแกงดีครับ
เขาใช้เครื่องแกงของ
แม่เล็กสุพินนะ
<laughs> ทาอินเล็กน้อย อ้าวนี่คือเมนูโปรดของร้านนี่ของพี่นี่คือปลากดคังนะครับอันนี้น่าจะเป็นปลากดคังไซส์แบบ 4-5 โลไหม
3-4-5 ครับประมาณนี้
นี่ครับนี่ก็เป็นซอสสูตรพิเศษนะครับผม กรอบมากข้างในฟูฉ่ำมากอันนี้พี่ให้เป็นเบอร์หนึ่งอร่อยจริงปลากดคังเนี่ยสำหรับปลาน้ำจืดเนี่ยน่าจะถือว่าเป็นหนึ่งในปลาที่เนื้อดีที่สุดแล้วนะ
ผมว่าน่าจะลองกับปลาบู่นะ
บูเนี่ยจะมีความแบบแตกละลายมันคล้ายๆกับกุศลาดแต่ปลากดคังเนี่ยเขาจะมีความหนึบความแน่น texture จะไม่เหมือนกันก็ไม่มีอะไรสู้ได้นะกดคัง
ด้วยว่าผมอะ ทำปลาคังมาปลาคังร้านเราอะเด็กกินได้ครับเพราะว่าไม่คาวเลยผมมีวิธีการทำครับเป็นการเก็บปลาการแล่การจัดการ
การเตรียมปลาคือมีสูตรเฉพาะทางของทางร้านนะ
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
ขอลองดูว่ามันแตกต่างจากกระพงทอดน้ำปลาหรือเปล่าเพราะว่าสูตรซอสนี่เหมือนกันไหม
สูตรเดียวกันครับผม
โอ้ปลากระพงตัวเบ้อเร่อเลยนะ
ใช่ครับ
ปกติกรุงเทพตัวนี้น่าจะมี 450 นะครับผมกระพงไซส์โลกว่านะครับกรุงเทพต้องมาตัวนี้มัน450ถึง500นะแต่ที่นี่ขายยกเซตนะครับ6อย่างรวมกระพงด้วย
แล้วของพี่
89 บาท
900แมนครับ
อืม
อ่ะลองดู นี่เรามาเก็บ insert ถ่ายภาพประมาณครึ่งชั่วโมงยังแบบกรอบนอกฟูข้างในถ้าเกิดถามจริงนะเรื่องเนื้อนะทอดน้ำปลาต้องให้ปรากฏนะข้างในก็ฟูอ่ะนุ่ม
มันได้ texture ที่ว่ากัดไปแล้วก็นุ่มข้างในเลย
ใช่ ใช่คือแบบฉ่ำฉ่ำฉ่ำมาก
จุยซี่ข้างใน
อ่ะเมนูต่อไปครับพี่นี่ทีเด็ดที่ผมชอบสั่ง
ทีเด็ดเลยบ้านๆเลยพี่เป็นอาหารที่บางคนว่ามันง่ายพี่ถ้ามันเป็นตัวตัวมาเลยมันก็ต้องเสียเวลาจิ้มจิ้มจิ้มเราก็จัดการแกะมาให้ลูกค้าเลยแล้วก็แบบล้างให้สะอาดเลยเหลือแต่เนื้อตัวมันเลย
แกงคั่วหอยขม ใช่เสียเวลาครับ
แล้วก็ด้วย เราเคยกินสมัยก่อนผมชอบกินแกงคั่วผมครับตั้งแต่รุ่นแม่ทำอ่ะมันเป็นตัวตัวแล้วมันน้ำมาเชงๆอ่ะถ้ามันเป็นน้ำขัวกะทิที่มันข้นๆหน่อยมันก็จะคลุกข้าวแล้วอร่อย
อร่อยเนาะ น้ำเขาได้บอกเฮ้ยมันมีความแบบคลักแต่ว่ามันไม่เลี่ยนจนเกินไปนะกินแล้วสดชื่นเจอกระชะอมเข้าไปขมนิดๆตัดกับแบบความมันของกะทิแล้วก็ความหวานของหอยโอ้โหกลมกล่อม
คือจริงๆเป็นเมนูที่ผมชอบนะพี่ภูมิแต่หลังๆคือผมก็เป็นรุ่นเป็นเกาอ่ะพี่นึกออกป่ะโอ้โหเจอนี้ก็ไปเรียบร้อยทอดมันนี่คือเหนียว
อ๋อ ทอดมันใหญ่มากอันนี้ทอดมันปลากายด้วย
ใช้เนื้อปลากายครับผมแล้วก็
หายากมากปลากาย
ใช้มือนวดอะพี่
อ๋อนี่คือมือนวดเลยโอ้
ใช่ครับมันก็จะได้ texture อีกอย่างหนึ่ง
หากินแบบว่าทอดมันดีๆสมัยนี้น้อยมากครับส่วนใหญ่เขาเปลี่ยนไปใช้เป็นหมูเป็นแป้งเป็นอะไรแทนแล้วนะ
ครับผม
เป็น texture ที่กินตอนเด็กๆนะแต่ทุกวันนี้หากินยากนะครับกินนี่ร้านนี้ไม่เคยสั่งอันนี้เลยอันนี้ผัดไข่
มาละแมว
ผมครับพี่
ครับอันนี้กินเปล่าๆได้เลยว่าต้องตัดกับซีฟู้ดหรืออะไรไหมครับ
กินได้เลยพี่
นี่เลยครับพี่มันเป็น
กับแก้มสักอย่างนะ
healthy นะพี่มันเป็นผักขึ้นชื่อว่า healthy นะพี่นะ
ไม่มีความขมเลย
ไม่ผมเลยกินง่าย
เด็กๆชอบเหมือนกันเมนูนี้อันนี้คือไม่ขมเลยพี่
ออกแนวหวานหน่อยๆด้วยครับนะ
ใช่
มันเป็นมะระหวานอะ
เนี่ยพอกินเปล่าๆรู้สึกว่ามันหวาน ปลาบึกนะครับผัดชาใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับไอ้บึกนี้ก็คืออีกหนึ่งเนื้อปลาดีนะครับน้อยคนเนี่ยเคยได้กินนะครับแต่ว่าถ้าไปตลาดอตกโลละ600นะครับราคาสูสีกับสเต็กนะครับไม่ใช่ปลาที่แบบว่าหากินกันได้ง่ายๆนะราชาปลาน้ำจืดหนังเอางี้
หนังเด้งๆ
ยิ่งไซส์ใหญ่นี่คือหนังแบบหนาเป็นแบบเป็นเส้นเลยนะทุกคนเหมือนกับมีความคล้ายๆกับหมูป่าเลยอ่ะ กรอบกรึบกรึบกรึบ
เป็นไงพี่ดีนะ
สู้ฟัน
ผมมองว่าปลาบึกเนี่ยไซส์สัก30ไม่เกิน50กำลังสวยนะกำลังทำกินพี่
คนไม่ลองดูแล้วคุณจะหลงเสน่ห์ของตัวหนังของมัน KHK Shoes วางขายแล้วในบิ๊กซีสาขาใหญ่ทั่วประเทศ
รายการโทรทัศน์บ้างที่มาขอถ่ายแล้วก็มันเป็นช่วงปากต่อปากผมว่ามองว่าร้านผมอ่ะมันจะเป็นร้านใหญ่เหมือนกับที่ทุกวันนี้มันจะเป็นสเกลเล็กๆเลยแล้วคนที่ทานอาหารนะครับเขาก็จอดวัดดวงกับเราเหมือนกันแล้วทำให้เขารู้สึกว่าชอบแล้วก็มันก็ดีไปเรื่อยๆครับผมไม่รู้ว่าจุดพีคผมมันถึงตรงไหนแต่รู้ว่ามันก็ขยับสเกลขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ด้วยว่าผมไปเที่ยวภูเก็ตแล้วผมเห็นร้านอาหารในภูเก็ตไร้มิชลินด้วยว่าความที่ผมเป็นเชฟเป็นคนทำร้านอาหารเหมือนกันผมก็เลยเดินไปถามเขาว่าเฮ้ยพี่ได้มิชลินยังไงเขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันเขาให้กูมาเฉยผมก็เลยออกมาแบบเฮ้ยเราจะทำร้านอาหารที่เป็นมิชลินไกด์หรือจะเป็นดาวแล้วสักอย่างอยากได้มิชลินแต่เรารู้สึกว่ามันยากเหมือนกันนะเราไม่รู้เลยว่ามันต้องทำอะไรก่อนอะจนวันหนึ่งครับเขามีทีมงานมาทานที่ร้านโดยที่เราไม่รู้อะวันหนึ่งก็มีวัสดุมาส่งผมเปิดซองมาเป็นประกาศนียบัตรขอแสดงความยินดีด้วยร้านคุณได้มิชลินไกด์ช็อกตรงที่ว่าเราชื่นชอบรางวัลนี้อยู่แล้วด้วยเราตั้งเป้าตรงนี้อยู่แล้วที่ช็อกมากคืออาหารที่มันควรได้มิชลินแม่งไม่ได้ครับมันเป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งครับแต่ว่าก็โอเคนะครับแต่จริงๆแล้วอาหารทุกเมนูที่ร้านครับเราตั้งใจทำมันอยู่แล้วครับเราเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดใส่ใจรายละเอียดต่างๆให้มากที่สุดครับให้ลูกค้าได้กินอาหารอร่อยแล้วก็ราคาก็สมเหตุสมผลด้วยครับ ผมเป็นร้านอาหารครอบครัวครับราคาประหยัดรสชาติโอเคแล้วก็ปริมาตรก็สมเหตุสมผลครับนี่ผมอยากจะรักษาตรงนี้ไว้ให้ได้มากที่สุดมากกว่าครับก็พยายามจะดีขึ้นเรื่อยๆครับจะมีแผนว่าจะทำร้านใหม่ renovate ใหม่บ้างเป็นบางส่วนครับอาจจะเจอลุงลอย new version แต่ก็ยังไม่เร็วๆนี้ครับต้องบอกเลยเพราะว่าปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ
อันนี้ปลาอะไรครับ
ปลาคังกันครับพี่ต้มแซ่บ
ที่ไปตกปลามาทั่วโลกนะครับก็รู้สึกอยู่ว่ามันก็ยังไม่เจออะไรที่สู้คลังของ
ผมครับพี่
จริงครับพี่ตกปลามาเยอะผมก็ดูพี่มาตลอดครับพี่
เราได้นะ เนาะ เนาะ
ขออนุญาตซัดน้ำมัน
แซ่บป่ะ
แซ่บอีหลี
โอเคครับมาถึงชุด
ทีเด็ดทีเด็ด
เพื่อนซีอันนี้คือ signature ของทางร้านเหมือนกันตัวนี้พี่ว่าอาจจะเป็นปลาเผาเกลือที่อร่อยสุดที่พี่เคยกินเลยนะครับรู้จักกันมาตั้งแต่ 10-20 ปีแล้วไหมพี่บอลกับ
10 กว่าปีแล้วพี่กา
นั่นแหละ10 ปีแล้วครับ
เอกลักษณ์ของปลาช่อนเผาที่นี่คืออะไรพี่กา
เครื่องที่ใส่เข้าไปในตอนเวลาเผาครับแล้วก็ไฟ
อ๋อ
timing แล้วก็เกลือ
ก็ตอนเผานี่คือต้องมีเครื่องก็เป็นสูตรเฉพาะทางของทางร้านนะทุกคน
ครับผม
นี่ผมลองชิมแบบเปล่าๆอ่ะ
คือคนจะบอกว่าปลาช่อนเป็นเนื้อที่มีความหวานเขาจะไม่กินชะโดกันนะเขาบอกมันจะมีความหวานทางธรรมชาติ ถึงแม้ว่านั่งตากลมอยู่ประมาณชั่วโมงนะยังมีความฉ่ำอยู่เลยไม่แห้งเลยและที่ชอบมากก็คือกลิ่นหอมของมะเขือเผาแต่อีกอย่างที่แบบโดดเด่นมากคือน้ำจิ้ม
อร่อยมากอร่อยมาก
เนื้อปลาตัดกับน้ำจิ้มแล้วก็มะเขืออันนี้ก็คือ ห้ามพลาดครับ อร่อยจริงอร่อยจริงจับคู่มาคู่เพื่อนซีก็คือช่อนเผามันก็มีกุ้งเผาด้วยตัวเปรี้ยงๆนะครับทุกคนนี่ครับ อันนี้ 320 ถ้าเกิดว่าซื้อคู่ปุ๊บลดไป120
20 บาท
บาทเหลือ
เหลือ850ใช่ปะ
เป๊ะเป๊ะ
ใช่นะใช่นะ
แต่กุ้งที่ผมการันตีความสดนะครับมันน็อกน้ำแข็งคือสดกว่านี้คือมันต้องดำลงไปแดกไอ้น้ำครับ
มันนี่คือเต็มหัวนะครับไม่รู้กล้องจับได้เปล่าเนี่ยมันเต็มหัวนะครับซีฟู้ดเข้าไปสักหน่อยหนึ่งครับ
<laughs> พอดีเลย
แล้วก็กัดแม่งมาครับ
เป็นไงครับลูกพี่ ดีไหม
กุ้งดีมากเนื้อ
เนื้อครับเนื้อเด้งๆครับโคเลโคเล
กุ้งเนื้อหวานฉ่ำ ทุกคน
โอ้โหจิ้มอย่างนี้กลัว จะเผ็ด แต่พี่ผม
ไม่เผ็ดเลย
ไม่มีอะไรไม่เอาพี่ผมไม่อยู่แล้วผมบอกเลย
บอกเลยครับว่าร้านนี้มาเนี่ยคือไม่ผิดหวังแน่เพราะว่าทุกครั้งที่พี่ผ่านนครปฐมมาก็ต้องแวะร้านลุงลอยตลอดนะครับก็รู้จักผ่านจากพี่บอลนี่แหละแล้วก็เลยกลายมาเป็นแบบเป็นพี่เป็นน้องกับพี่กาสนิทกันไปเลยนั่งกินเหล้ากันอาหารรสชาติจัดจ้านนะครับกลมกล่อมทำสดทุกวันนะครับแล้วก็เขาเป็นคนที่
พี่ เดี๋ยวมีเมนูพิเศษให้พี่อันนี้ไม่ได้ขายนะ
เฮ้ย
ไม่อยู่ในเมนู
รู้เลยรู้เลยรู้เลย
อันนี้ไม่ได้ขาย ไม่ได้ขาย
มายัง
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเอาละ
ทีเด็ดเหมือนกันอันนี้ออกเฉพาะเวลาเมา
มาแล้วนี่ครับ
โอ้
นี่
นี่อะไรครับ
พูดยากขอโทษที ติดปากเลยอันนี้คือคัตซีเราเรียกกันเทพพี่คือก้างกลางของปลาคังที่เราแล่มา ทอดแล้วคลุกซอส
นี่ครับ
แต่กับซีฟู้ดหน่อยไหมหรือว่า
ไปกับซีฟู้ดไปซีฟู้ด
ไม่ต้องเลยครับพี่
ได้เลย
ไม่ต้องเลยครับนี่
โอเค
โอ้โหเนื้อติดกระดูกมันจะมีความฉ่ำของมัน
ช่ำๆครับพี่ แต่ไม่ได้ขายนะอันนี้
สนับสนุนกันสุดๆ
รีวิวมากกว่าอาหารที่โต๊ะอีกนะ
จริง
อันนี้ดีอันนี้ดี
เนื้อเขาฉ่ำมากมันสูมาก
พี่ไม่กล้าพี่ผมไม่กล้าทำขายเพราะอะไรป่ะเพราะเราอะแล่ปลาบางทีอะมันคุมคุณภาพที่มันเนื้อติดให้อย่างงี้ไม่ได้ใช่ป่ะพี่เมนูวัดดวงอะเราไม่อยากให้ลูกค้าวัดดวงอะเราให้ลูกค้ากินอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยได้เต็มๆแน่ๆจบเลยสวยๆ
ทำไม อ๋อ มันหอมผงนะกินแบบเพลินๆกินเจ็บไปแทะไปเนื้อติดกระดูกมันกรอบๆ ตอนนี้ใครผ่านไปผ่านมานี่มีวิลล่าด้วยนะครับต้องบอกว่าจากเด็กเกเรที่ไม่เอาเรื่องเรียนทุกวันนี้เขาเป็นมหาเศรษฐีนะครับผม แวะเวียนมาได้นะครับผมเปิดกี่โมงถึงกี่โมงพี่กา
เปิด 10 โมงเช้าครับถึง 2 ทุ่มครับผมสามารถโทรมาจองโต๊ะหรือว่าสั่งอาหารออเดอร์สั่งกลับบ้านได้เลยที่เบอร์ 089 ครับ 836 9394 ครับผมร้านผมเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเซ็นทรัลเลยโลตัสนครปฐมมาประมาณ 200 เมตร Facebook ชื่อเพจครัวลุงลอยป่าลั่นครับผม
วัตถุดิบรับประกันนะครับว่าดูแลถนอมมาอย่างดีนะครับสดหมดทำใหม่ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเห็นเนี่ยคือแบบว่ารสชาติจัดจ้านกลมกล่อมอร่อยเป็นหนึ่งในร้านอาหารป่าที่ได้มิชลินนะครับผมมิชลินสตาร์ไกด์ของพี่บอลมีอะไรจะฝาก FC นะไม่ได้เจอมานาน
พี่บอลยังแทะข้างปากไม่เลิกอะพี่
อย่าอยากเยอะ
สมมติว่ามีร้านเด็ดร้านไหนนะครับที่อยากให้เรานำเสนออาจจะแบบเป็นร้านเล็กๆร้านที่ยังไม่มีสื่อผ่านไปเยอะทักก็มาได้นะครับถ้าเกิดว่าเด็ดจริงเดี๋ยวตามไปรีวิวให้แต่วันนี้ก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวพี่ขอไปกินเหล้าเมากับพี่ๆน้องๆนี่ก่อนนะครับผมฝากด้วยครัวลุงลอยนครปฐมแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมขอบคุณครับ
นี่รายการครับระดับโลกแล้วครั้งเดียวไม่ได้ชูตัวนี้ปกติชูตัวไหนไม่อยาก
ชูตัวนู้นโอ้โหเปิดเรื่องเลยตกใจแล้วแรกอะร้านคุณได้มิชลินไกด์เมนูที่ได้คือหมูป่าเป็ด ใจหายวาบเลยร่วงมาอยู่กับตุ่มเลยครับ